บทที่แปดสิบแปด คุณพ่อและคุณแม่ท่านดีต่อเรามาก อย่างที่นี้ไม่เคยคิดมาก่อน อนิชาพูดอย่างซาบซึ้ง ตื้นตันในความเมตตาอย่างใหญ่หลวง ที่คุณพิภพกับคุณสุมนมอบให้แก่พี่ชายของเธอ ตัวเธอ สำหรับต้นกล้านั้นไม่ต้องพูดถึง นอกจากคุณพ่อคุณแม่แล้ว ก็ยังมีพี่ภูอีกคนหนึ่งที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือพี่ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องที่จะไปเรียนต่อ อานนท์เสริม แล้วก็พูดต่อไปถึงเรื่องที่เขายังไม่ได้ปรึกษาน้องสาว พี่มีเรื่องจะปรึกษานี้อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องอะไรคะ ถามอย่างสนใจ คุณพ่อกับคุณแม่ ท่านให้พี่มาปรึกษานี้ก่อน หากนี้ไม่เห็นด้วย ท่านจะต้องขอร้อง นี้เพราะความเป็นห่วง ท่านมีความเห็นว่าเมื่อพี่ไม่อยู่ไปเรียนต่อ ท่านอยากให้นี้ต้นกล้าแล้วก็แจ๋วมาอยู่ที่ตึกเล็กเสียเลย เพราะอยู่ที่นั่นตามลำพัง ผู้หญิงกับเด็กมันไม่ปลอดภัย ซึ่งพี่ก็เห็นด้วยกับท่าน หากนี้กับหลานมาอยู่ที่นี่ พี่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง ตั้งหน้าตั้งตาเรียนอย่างสบายใจ อนิชาคิดอยู่ครู่ใหญ่ก็รู้ดีว่า หากเธออยู่บ้านตามลำพังกับต้นกล้า แจ๋ว พี่ชายจะต้องเป็นห่วงแน่ ดังนั้นเธอจึงไม่ได้ปฏิเสธ นอกจากถามเรื่องบ้าน แล้วบ้านล่ะคะ เราจะทิ้งไว้เฉยๆได้ยังไง คุณพ่อกับคุณแม่ท่านบอกว่า หากเสียดายจะเก็บเอาไว้ ก็เอาไว้ให้เขาเช่า แต่ถ้ากลัวบ้านจะโทรมก็ปิดป้ายขายไปเสียเลย พี่กลับมาค่อยคิดกันใหม่ แต่ความจริงตึกเล็กนี่ท่านยกให้ต้นกล้าอยู่แล้ว นี้กับพี่มีสิทธิ์คุ้มครองแทนหลาน ความจริงนี้อยากอยู่ที่บ้านของเรามากกว่า พี่รู้ แต่อยู่กันตามลำพังอย่างนั้น โดยไม่มีพี่ผู้ชาย พี่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ เดี๋ยวนี้พวกโจรมันชุกชุม ถ้ามันรู้ว่าอยู่กันตามลำพัง ไม่ปลอดภัยแน่ แล้วเรื่องบ้าน พี่นนท์คิดว่ายังไงล่ะคะ จะให้เขาเช่าหรือว่าขาย ถามความเห็นของพี่ชาย พี่ยกให้นี้เป็นผู้ตัดสินใจ ให้เขาเช่ากลัวบ้านโทรมก็ขายไปเสียเลย พอพี่กลับมา เราค่อยคิดกันใหม่อย่างที่ว่า นี้ก็กลัวบ้านโทรมค่ะ ได้คนเช่าที่ดีก็ดีไป แต่คนเช่าบางรายอาจถือว่าไม่ใช่บ้านของเขาเอง จึงไม่ได้ระวังรักษาอะไร งั้นขายไปก่อนดีไหม พี่ชายถาม และแต่พี่นนท์ค่ะ กลับยกให้พี่ชายเป็นผู้ตัดสินใจ เราปิดป้ายทิ้งเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน ก่อนที่พี่จะออกเดินทาง ครั้นเห็นสีหน้าของน้องสาวบอกถึงความคุ้นคิดอะไรบางอย่าง อานนท์ก็พูดว่า พี่รู้ว่านี้จะต้องอึดอัดบ้างที่ต้องมาอยู่ที่นี่จนกว่าพี่จะกลับมา แต่พี่ก็อยากจะขอร้องให้นี้อึดอัดน้อยลง เพราะว่าเจ้าของเต็มใจให้อยู่ไม่ใช่จำใจ ค่ะ นี่ไม่อยากให้พี่นนท์เป็นห่วงนี้กับหลาน ในระหว่างที่เรียนอยู่ ไม่มีอะไรห่วงกังวล จะได้ตั้งใจเรียน แล้วก็กลับมาเร็วๆ นอกจากมีน้องสาวกับหลานรออยู่แล้ว ยังมีพี่รัฐอีกคนนะคะ เยาพี่ชายในตอนท้าย อานนท์หัวเราะเก้อๆ พร้อมกับจับศีรษะน้องสาวโยกไปมา นี้เองเห็นคุณพ่อกับคุณแม่จะให้เรียนอย่างเดียว ไม่ให้ทำงาน หากอยากจะทำงานให้ไปทำที่บริษัทของท่าน ซึ่งเท่ากับเป็นการฝึกงานไปในตัว ความจริงเรียนอย่างเดียวก็ดี จะได้จบเร็ว เพราะดูเหมือนจะมีคนคอยหลายอยู่คน เพราะดูเหมือนจะมีคนคอยอยู่หลายคน เยาน้องสาวบ้าง คอยทำไมกันคะ แกล้งทำเป็นไม่รู้ ผู้เกิดก่อนหัวเราะ ก็คอยเพื่อขอแต่งงานด้วยนะสิ เน้นเสียงตอบ น้องสาวกลบเกลื่อนความเขินด้วยการเชิดหน้าพูดครึ่งเล่นครึ่งจริง งั้นก็คงต้องคอยต่อไปอีกนานค่ะ นี้จะแต่งงานก็ต่อเมื่อตอนต้นกล้าโตแล้ว โตแค่ไหน อาจโตเป็นหนุ่มก็ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เชิญเราอยู่บนคานทองเถิด อานนท์พูดด้วยเสียงเคล้าเสียงหัวเราะ อยู่บนคานทองคานเพชรก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรนี่คะ พูดอย่างไม่แคร์ พี่ชายมองดูใบหน้าที่งดงาม น่ารักของน้องสาว แล้วก็อยากจะพูดว่า ถ้าเราอยู่ที่พัชรโยธิน พี่รับรองว่าไม่มีใครยอมให้เราอยู่คานทองหรอก ดีไม่ดีเราอาจกลายเป็นแม่นี้ของต้นกล้า ก่อนพี่เรียนจบกลับมาก็ได้ แต่รู้ว่าหากเขาขืนพูดออกไป ภูบดีอาจพลอยคอลายไปด้วย ระหว่างภูบดีกับพีรพัฒน์นั้น อานนท์ได้บอกกับตัวเองว่า เขาจำเป็นจะต้องวางตัวเป็นกลาง ไม่เอียงซ้ายเอียงขวา ถึงแม้ว่าพีรพัฒน์จะเป็นพี่ชายของรัตนาวดีก็ตาม ข้อสำคัญเขารู้นิสัยของน้องสาวดีว่า เกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจเอง พี่รู้ว่านี้ไม่เดือดร้อน แต่มีหลายคนที่เดือดร้อนและเสียดาย อานนท์ได้แต่พูดเพียงแค่นี้ ช่วยไม่ได้ค่ะ ยังไม่เคยคิดจะช่วยหรือเห็นใจใครสักคนหนึ่งหรือ ลองอย่างถาม ไม่มีค่ะ ออนิชาตอบเสียงหนักแน่นเป็นการยืนยัน เป็นเพียงเงารางๆก็ไม่มีหรือ อย่ามาหลอกถามเลยค่ะไม่สำเร็จหรอกหากมีเมื่อไหร่จะบอกพี่นนท์เป็นคนแรก พูดพลางหัวเราะพลาง ขอให้จริงเถิด จริงสิคะในเมื่อพี่นนท์เป็นพี่ชายของนี้แต่ถ้านี้ แต่ถ้าพี่นีอยู่ นี้จะต้องบอกพี่นีก่อน แววตาหมองไปเล็กน้อยเมื่อกล่าวพาดพิงไปถึงพี่สาวผู้วายชนซึ่งจากไปด้วยวัยยังไม่สมควร อานนท์แลเห็นเช่นนั้นจึงรีบชวนน้องสาวสนทนาถึงเรื่องอื่นเสีย เพราะเมื่อวานยังไม่ได้พบกับหลานชายรวมทั้งน้าสาวของหลานชาย วันนี้ภูบดีจึงตื่นแต่เช้าแล้วก็รีบไปที่ตึกเล็กซึ่งเขามั่นใจว่าทุกคนที่นั่นจะต้องตื่นแล้ว คนแรกที่ภูบดีพบก็คืออานนท์ซึ่งเขาเดินลงมาสูดอากาศแต่เช้า ลงมาเดินเล่นหรือ ภูบดีทักถาม ครับ เช้าๆอย่างเนี้ยอากาศดีบางทีพี่ก็วิ่งรอบๆบริเวณบ้าน นนท์จะวิ่งบ้างก็ได้แล้วนี่ต้นกล้าตื่นหรือยัง ยกหลานชายขึ้นมาถาม ตื่นกันหมดแล้วครับ การที่อานนท์ตอบรวบหมดทุกคนเช่นนี้ก็เพราะรู้ใจของผู้ถามว่า ใจจริงแล้วไม่ได้อยากรู้เพียงหลานชายเท่านั้น เมื่อคืนพี่ไม่ได้กลับมากินข้าวบ้านต้นกล้าบ่นหรือเปล่า บ่นครับกลัวว่าคุณลุงภูจะหิว คุณพ่อต้องอธิบายให้เข้าใจ เวลาที่ต้นกล้ามาอยู่ที่นี่ พี่ไม่เคยไปกินข้าวที่ไหนจะกินกันพร้อมหน้าพร้อมตาโดยเฉพาะเวลาอาหารค่ำ เมื่อคืนต้นกล้าก็เลยเป็นห่วงพี่ และบางทีอาจไม่เข้าใจตามประสาเด็กว่า งานของลุงสำคัญแค่ไหนก็เลยน้อยใจ พี่จึงต้องมาหาแต่เช้า นอกจากจะมาบอกต้นกล้าให้ต้นกล้าเข้าใจแล้ว ผมรู้หรอกว่าพี่ภูจะมาบอกให้เย็นนี้เข้าใจด้วยเพราะกลัวจะเข้าใจผิดคิดว่าพี่ภูแอบนัดสาวไหนไปดินเนอร์ โดยเฉพาะสาวที่เป็นลูกสาวรัฐมนตรีฉัตร อานนท์คิดอยู่ในใจอย่างอ่านภูบดีออก ขณะนั้นก่อนที่ใครจะพูดอะไรกันก็ได้ยินเสียงแจ๋วๆจากต้นกล้าดังขึ้น สวัสดีครับลุงภู สวัสดีครับมาให้ลุงภูพ่อภูชื่นใจหน่อย ภูบดีกล่าวตอบพร้อมกับกางแขนย่อกายอุ้มต้นกล้าขึ้นมาจูบทั้งแก้มซ้ายทั้งแก้มขวาเมื่อแกวิ่งเข้ามาหา ชื่นใจจริงๆ ชื่นใจพ่อภูบ้างได้ไหมครับ ได้ครับ บอกเสียงใสไม่เกี่ยงอย่างแต่ก่อน พลางเอียงแก้มให้ผู้เป็นลุงจูบ อานนท์มองการแสดงออกต่อกัน ระหว่างหลานชายกับภูบดี ก็รู้ว่า ถึงแม้ภูบดีจะไม่ได้เลี้ยงต้นกล้ามาอย่างอ่อนนิชา แต่เขา ถึงแม้ภูบดีจะไม่ได้เลี้ยงต้นกล้ามาอย่างอ่อนนิชากับเขา แต่คงไม่ได้รักต้นกล้าน้อยกว่า ต้นกล้าเองก็ดูจะรักลุงไม่น้อย แบบนี้เอง บางครั้งน้องสาวเขาจึงได้หมั่นไส้หลาน ชื่นใจหรือเปล่า ชื่นใจครับ เมื่อวานลุงภูไม่ได้ไปรับต้นกล้า และยังไม่ได้กลับมาทานข้าวกับต้นกล้าด้วย เด็กชายตอบรับ พร้อมทั้งต่อว่าผู้เป็นลุง ลุงต้องไปทานข้าวกับหุ้นส่วนแทนคุณปู่ บอกหลานชายไปตามความจริงที่ได้รู้ว่าบางทีแกก็เด็กเกินไป เกินกว่าจะเข้าใจ แต่นันนี้บอกว่าลุงคุณลุงภูไปทานข้าวกับแฟนมั้ง พูดตามที่น้าสาวรำคาญ ประชดแกและคนที่พูดถึง ออนิชาเดินออกมาได้ยินเข้าพอดี จึงเรียกหลานชายอย่างเคืองๆ ต้นกล้า แล้วก็ต้องหน้าแดงด้วยความโกรธ ความอาย และอีกหลายอย่างรวมกัน เมื่อได้ยินภูบดีพูดว่า คุณลุงภูยังไม่มีแฟน และจะพาแฟนที่ไหนไปทานข้าวด้วย คงต้องขอให้นานีช่วยหาให้ อานนท์ยิ้มยิ้มอย่างนึกขำน้องสาวที่คงจะค่อนภูบดีกับหลาน โดยไม่คิดว่าหลานจะมาพูดกับลุง นนท์ นี้ขึ้นไปบนตึกใหญ่กันเถอะ ได้เวลาอาหารเช้าแล้ว ภูบดีบอกอานนท์กับออนิชา เหมือนไม่รู้ว่าออนิชากำลังมีอารมณ์อย่างไรในขณะนี้ เดี๋ยวผมจะตามไปครับ นันนี้ไปเถิดครับ เดี๋ยวณนนท์ตามไป ต้นกล้าชวนน้าสาว โดยไม่รู้ว่าน้าสาวกำลังเคืองแก นันนี้จะตามไปพร้อมกับน้านนท์ครับ ออนิชามองตามสองลุงหลานไปอย่างเคืองๆ ทั้งหาเรื่องค่อนว่าภูบดี ใกล้กันแค่นี้ต้องอุ้มกัน ต่อไปต้นกล้ามีหวังเสียเด็กแน่ แค่ลุงอุ้มคงไม่ถึงกับเสียเด็กหรอก อานนท์แก้แทน พลางเดินไปยืนอยู่ข้างเคียงน้องสาว พร้อมกับพูดเบาๆ นี้อย่าไปเคืองหลานเลย ที่ไปพูดกับพี่ภูอย่างนั้น นี่พูดอะไรกับแก แกก็พูดตาม ไม่รู้ว่าเราพูดจริงหรือแกล้งพูด รักลุงเสียนักหนา อีกหน่อยจะทิ้งให้อยู่กับลุง พอลุง เขาจะแต่งงานไปจะได้รู้ว่าลุงเขาไม่ได้รักตัว เขารักเมียเขา ลูกเขา ถ้าแต่งงานกับคุณโฉมสุดาลูกสาวรัฐมนตรีด้วยแล้วล่ะก็ อย่าหวังเลยว่าเขาจะมาแลตัว คุณปู่คุณย่า อยู่ก็ค่อยยังชั่ว ทางค่อนว่าภูบดีและหลานชายอย่างหมั่นไส้ อานนท์นึกขำมากขึ้นจนอดหัวเราะออกมาไม่ได้ พร้อมทั้งพูดอย่างมั่นใจ พี่ว่าพี่ภูคงไม่แต่งงานกับคุณโฉมสุดาแน่ ถึงจะแต่งคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องทักท้วงไม่เห็นด้วย ถ้าเขารักของเขา เขาจะแต่งงาน คุณพ่อคุณแม่จะไปว่าอะไรได้คะ ในเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว ไม่ใช่เด็กๆ ท่านไม่พอใจก็ไม่พอใจไป เรื่องนี้นี้กับพี่ลองมาพนันกันดีไหม พี่ชายท้าพนันยิ้มยิ้ม เรื่องอะไรนี้จะไปพนัน นี้ไม่ชอบเล่นการพนัน แต่รู้แต่ว่าถ้าคุณภูบดีแต่งงานกับแม่คนนั้นเมื่อไหร่ ถึงพี่นนท์จะยังไม่กลับจากเมืองนอก นี้ก็จะไม่อยู่ที่นี่ ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ไปหาที่อยู่ใหม่ เพราะถึงจะอยู่ที่ตึกเล็ก ยังไงยังไงก็ต้องพบหน้ากันอยู่ดี เดี๋ยวจะนึกว่าเราจะมาอยู่เพื่อแบ่งเอาสมบัติ ทำให้สามีเขาได้น้อยลง ออนิชาพูดด้วยท่าทางขึงขัง จริงจัง จนอานนท์แอบคิดว่า เยนี้เกลียดลูกสาวรัฐมนตรี เรื่องที่ขับรถเกือบจะชนต้นกล้า หรือว่ามีเหตุอื่นมาปนอยู่ด้วยเนาะ จากนั้นก็เลียบเคียงถาม แล้วถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ลูกสาวรัฐมนตรีฉัตรล่ะ ก็ต้องดูท่าทีก่อนค่ะ ว่ารังเกียจต้นกล้าและพวกเราหรือเปล่า ที่มาอยู่ในพัชรโยธิน เพราะนี้ไม่ต้องการให้ครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ต้องมามีปัญหาเพราะเรา เมื่อเรารักเคารพท่าน เราหมั่นมาเยี่ยมเยียนท่านก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมาอยู่ จะทิ้งต้นกล้าไว้จริงๆหรือ แกล้งถาม แล้วก็หัวเราะออกมาอีก เมื่อได้ยินคำตอบของน้องสาว เรื่องอะไร ไปไหนนี้ก็ต้องเอาของนี้ไปด้วย ไม่ทิ้งไว้ให้เป็นเหยื่อของใครหรอกค่ะ นับวันคุณพ่อคุณแม่ก็จะอายุมากขึ้น ท่านจะมาคอยดูแลต้นกล้า อย่างที่เราดูแลได้ยังไง เมื่อกี้เห็นว่าจะทิ้งไว้ให้ลุง จ้างให้ นี่พูดไปอย่างนั้นเอง เพราะหมั่นไส้ต้นกล้า เชิดหน้าบอก จากนั้นก็ชวนพี่ชายขึ้นไปบนตึกใหญ่ ขึ้นไปที่ตึกใหญ่กันเถอะค่ะ นี่ไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ท่านรอเรา แล้วก็มีคนตำหนิว่าเราไม่รู้จักเวลาให้ผู้ใหญ่มาคอยทานข้าว ไปก็ไป หลังจากที่รับประทานอาหารเช้าแล้ว อานนท์ก็บอกให้ประมุขทั้งสองของพัชรโยธิน และภูบดีรู้ว่า วันนี้เขาคงไม่ได้อยู่รับประทานอาหารกลางวันด้วย โอ้ย ท่านยุ่งอยู่กับเรื่องกินข้าวจังเลยเนาะ พอนัดกับรัตนาวดีไว้ว่าจะไปรับประทานอาหารและดูภาพยนตร์ด้วยกัน คุณพิภพจึงบอกเป็นการบังคับไปในตัว พ่อว่านนท์เอารถของพี่ภาวัตเขาไปใช้ แล้วก็ไปรับหนูรัตนาวดีที่บ้าน ไม่ต้องให้เธอขับรถมา ขากลับก็ไปส่ง เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ของหนูรัตนาวดีได้มีโอกาสรู้จัก ได้เห็นหน้าตาของนนท์บ้าง ในเมื่อไหนๆก็จะไปสมัครเป็นเขยของเขาแล้ว ผม เรื่องรถไม่ต้องเกรงใจพ่อ รถของวัดก็นึกเสียว่าเป็นรถของนนท์ หากวิญญาณของพี่เขารู้เข้าคงดีใจ คุณพิภพชิงพูดขัดขึ้น เมื่อรู้ว่าอานนท์จะพูดอะไรต่อไป คุณพ่อพูดถูกแล้ว ฝ่ายนนท์เขาจะได้ไม่มองนนท์อย่างคนสิ้นคิด อย่างคนสิ้นไร้ไม้ตอก เดี๋ยวจะคิดว่าไม่คู่ควรกับลูกสาวของเขา จริงอยู่ พี่ๆของคุณรัตนาวดีไม่รังเกียจนนท์ แต่คุณพ่อคุณแม่ของเธอล่ะ อย่างน้อยก็จะต้องเปรียบเทียบนนท์กับคุณสืบวงว่า เมื่อแต่งงานไปแล้ว นนท์จะให้ความสุขแก่ลูกสาวเขาได้แค่ไหน ภูบดีช่วยเสริมอย่างมีเหตุผล คำพูดที่บอกถึงความห่วงใย ปรารถนาดีที่มีต่ออานนท์ทำให้ออนนิชาคลายความขุ่นใจในตัวเขา ทั้งอดนึกขอบใจแทนพี่ชายไม่ได้ แม่ก็เห็นด้วยกับคุณพ่อและพี่ภู นนท์โทรไปบอกหนูรัตนาวดีเถิดว่าเดี๋ยวนนท์จะไปรับ เธอไม่ต้องขับรถมา เมื่อคุณสุมนเสริมขึ้นอีกแรงหนึ่ง อานนท์ก็ไม่อาจปฏิเสธความปรารถนาดีนั้นได้ เขาจึงมองทุกคนด้วยสายตาขอบคุณ และรับคำเสียงอ่อนโยน ครับ ดีแล้ว ว่าง่ายๆ โตเร็วๆ คุณพิภพเยา ต้นกล้าได้ยินเข้า จึงหัวเราะชอบใจ คุณปู่พูดกับณนนท์เหมือนพูดกับต้นกล้าเลยครับ จำได้หรือว่าปู่เคยพูดอะไรกับต้นกล้า ถามอย่างชื่นชมในความฉลาด ช่างจดช่างจำของหลานชาย จำได้ครับ ต้นกล้าเก่ง บอกเป็นการอวด ทุกคนพากันหัวเราะชอบใจ ชมตัวเอง มีใครชมต้นกล้าหรือเปล่าคะ น้าสาวถามอย่างขำๆ มีครับ ก็น้านี้แม่ของต้นกล้าไง คำว่าแม่นี้ทำให้รอยยิ้มเลือนไปจากใบหน้างดงามของออนิชาทันที แต่ภูบดีกลับยิ้มอย่างกว้างขวาง ขอให้จำเก่งตลอดไปนะคะ ไม่อย่างนั้นจะถูกนานี้ทำโทษ น้าสาวเน้นเสียงหนักตอนท้าย อานนท์จึงเอ่ยขอตัวจากประมุขทั้งสอง ขัดขึ้น ผมขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าครับ ไปเถอะ แล้วก็ขับรถของพี่ภาวัตเข้าไป คุณพิภพสำทับ ครับผม นี้ขอตัวด้วยค่ะ ออนนิชาเตรียมกับตึกเล็ก พร้อมพี่ชาย เพราะหงุดหงิดขุ่นขวางสายตาของภูบดีที่มองมายังเธอ ฉันไม่ใช่ตัวตลก หน้าตาก็ไม่ได้ตลก เรื่องอะไรมองฉันแล้วก็ยิ้ม มาตั้งแต่เช้าที่พบหน้ากัน ถ้าไม่เกรงใจคุณพ่อคุณแม่จะถามแล้ว ต้นกล้าก็ขอตัวด้วยครับ เตรียมตามน้าสาวกับตึกเล็ก อ้าว ไหนต้นกล้าบอกว่า วันนี้จะลงว่ายน้ำในสระกับลุงภูไงล่ะครับ ต้นกล้าขอกึบกับตึกเล็กก่อน เพื่อจะไปเปลี่ยนกางเกงมาว่ายน้ำไงครับ อ้างอย่างมีเหตุผล ผู้เป็นลุงหัวเราะชอบใจ งั้นก็ได้ครับ ก่อนไปมาให้ลุงชื่นใจก่อน คุณปู่กับคุณย่าก็คอยจะชื่นใจด้วย จากนั้นต้นกล้าก็ให้คุณปู่คุณย่าจูบก่อน แล้วจึงเป็นลุง ยิ่งนานวันต้นกล้าก็ยิ่งทำให้คุณปู่คุณย่าและลุงรักมากขึ้น โดยเฉพาะคุณพิภพกับคุณสุมนเตรียมคิดหาทางที่จะให้ต้นกล้าอยู่ที่นี่ตลอดไป ซึ่งหมายความว่าจะต้องมีออนนิชาอยู่ด้วย แล้วก็มีอยู่ทางเดียวเท่านั้น ตามที่คิดกันไว้ นั่นคือภูบดีกับออนนิชาจะต้องแต่งงานกัน ต้นกล้าจะได้อยู่ที่พัชรโยธินตลอดไปอย่างมีความสุขและอบอุ่น เหมือนอยู่กับพ่อกับแม่ของแกเอง เมื่ออานนท์ออกไปรับรัตนาวดีแล้ว พอสิบโมงครึ่งภูบดีก็นำภูบดีก็มารับต้นกล้าไปหัดว่ายน้ำ โดยกะว่าจะขึ้นก่อนเวลารับประทานอาหารกลางวัน ออนนิชาได้เปลี่ยนกางเกงขาสั้นเป็นสวมกางเกงว่ายน้ำให้หลานชาย ลุงเห็นเข้าจึงเย้าอย่างเอ็นดู ใครหนอ หล่อที่หนึ่งเลย เด็กชายชูมือขึ้นพร้อมกับบอก ต้นกล้าไงครับ คุณลุงภูก็หล่อเหมือนกันครับ ชมลุงบ้าง ภูบดีจึงแกล้งพูดกับหลานชาย เป็นการยั่วเย้าอ่อนนิชา ที่เดินออกมาส่งหลาน ต้นกล้าลองถามนานี้สิว่าลุงภูหล่อไหม คุณลุงภูหล่อไหมครับนานี้ ออนิชามองคนที่สอนให้ถามอย่างเคืองๆ พลางเชิดหน้าบอกหลานชาย ต้องให้ลุงภูไปถามคนอื่นค่ะ เพราะนันนี้ไม่มีคำตอบ จะให้พี่ไปถามใคร คราวนี้ภูบดีถามออนิชาตรงๆ ไม่ผ่านหลานชาย ใครก็ได้ค่ะ ที่เขาพร้อมจะตอบ ตอบภูบดีแล้วก็พูดกับหลานโดยไม่ยอมมองไปทางเขา เดี๋ยวก่อนถึงเวถึงเวลารับประทานอาหารครึ่งชั่วโมง หรือก่อนนั้นน้าจะรีบไปรับนะครับ น้าจะรีบไปรับนะคะ จากนั้นก็เดินเข้าไปข้างใน ภูบดีมองตามไปอย่างขำมากกว่าเคือง จากนั้นก็จูงหลานชายไปหัดว่ายน้ำที่สระ เวลาผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แจ๋วไปที่เรือนครัวแล้วก็รีบมารายงานนายสาว คุณนี้คะ แม่ลูกสาวรัฐมนตรีมาอีกแล้วค่ะ ไม่ทราบว่าเดี๋ยวจะลงไปเล่นน้ำด้วยหรือเปล่า เพราะอาจนัดไว้กับคุณภูบดีก็ได้ จบบทที่แปดสิบแปด